วันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้วิธีการโปรแกรมจิตใต้สำนึกตรงนี้มันจะทำให้คุณดึงดูดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว มนุษย์เราเนาะมีสองส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือส่วนของร่างกายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของจิตใจนะคะแล้วส่วนที่มันขับเคลื่อนเราและส่งผลต่อตัวเราอย่างมากที่สุดคือสภาวะจิตใจสำหรับคนที่ต้องการที่จะกระตุ้นจิตใต้สำนึกนะคะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ยังเป็นคนหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าใจมันยังหนักใจมันยังหน่วงทำไมในแต่ละวันรู้สึกไม่ไม่แฮปปี้กับตัวเองอะบางวันก็ท้อบางวันก็เหนื่อยบางวันก็คืออารมณ์มันหนักหน่วงอยู่ในใจอะค่ะเป็นไปได้ไหมว่าตัวเราอะยังไม่เข้าใจความต้องการตัวเราได้มากพอนะคะซึ่งวิธีการที่จะทำให้เรานะคะสามารถ control ตัวเองได้นะคะเรามาดูในเรื่องนี้ค่ะสี่วิธีกระตุ้นจิตใต้สำนึกสี่วิธีกระตุ้นจิตใต้สำนึกลองเอาไปทำแบบนี้กับตัวเองดูถ้าวันนี้เราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นอยากให้การใช้ชีวิตของเราเบาสบายเรียบง่ายมากขึ้นนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้วิธีแรกคือปลีกวิเวก ทุกคนเคยไหมอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะแบบ คือเงียบสงบหาตรงไหนก็ได้อยู่กับตัวเองใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนั่งกับตัวเองนะคะแล้วก็เมื่อเราได้อยู่กับตัวเองเคยอยู่กับตัวเองไหมบางคนอยู่กับตัวเองไม่ได้คือเราต้องหาอะไรมาใส่ตัวเราตลอดนั่งกับตัวเองเงียบๆโดยที่เราไม่สัมผัสหรือไม่หยิบอะไรเราทำได้ไหมบางคนบางคนทำไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะโทรศัพท์ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มาเติมเต็มเราทำให้เราไม่ได้อยู่กับตัวเองเลยไม่ได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเลยคือไม่ได้สัมผัสกับตัวเองวันนี้ลองไปปลีกวิเวกดูข้อแรกข้อแรกเป็นแบบพื้นๆน่ะเป็นแบบเบาๆอ่ะฝึกอยู่กับตัวเอง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีลองอยู่กับตัวเองดูค่ะลองนั่งกับตัวเองดูแล้วคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณอยู่กับตัวเองได้แบบเงียบๆเดี๋ยวความคิดคุณมันจะหลั่งไหลออกมานะคะมันจะหลั่งไหลออกมานี่คือเหตุผลที่บางครั้งคนเราไม่สามารถสัมผัสตัวเราเองได้เพราะเราไม่เคยให้เวลากับตัวเราเองนะคะเราอาจจะมีอะไรทุกสิ่งอย่างมาถาโถมตลอดเวลาโดยที่เราอ่ะไม่ได้อยู่กับตัวเองเงียบๆเลยนะคะข้อแรกเลยค่ะวิธีแรกก็คือปลีกวิเวกค่ะลองดูนะคะลองปลีกวิเวกดูนะคะสองค่ะวิธีที่สองกระตุ้นจิตใต้สำนึกโดยการผ่อนคลายอย่างลึกและการทำสมาธิตัวเรามีอยู่สองส่วนคือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกจิตสำนึกคืออะไรจิตสำนึกคือคุณนะคะสามารถสั่งการเขาได้ทุกอย่างเอายกแขนซ้ายซิยกแขนขวาซิขับรถคุณสามารถที่จะจอดไฟแดงได้นะคะคุณสั่งการได้นะคะต้องขอบอกว่าจิตสำนึกในร่างกายมีผลกับร่างกายเราแค่ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่จิตใต้สำนึกคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนแล้วสิ่งนี้แหละที่มันฝังอยู่ในตัวเราแล้วแล้วทำให้ตัวเราจะประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้นะวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้วิธีการโปรแกรมจิตใต้สำนึกตรงนี้มันจะทำให้คุณดึงดูดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะแม่มเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ผ่านการใช้ วิธีการกระตุ้นจิตใต้สำนึกคือวิธีที่สองค่ะมันเข้าไปสู่คอร์สเรียนการโปรแกรมจิตนะคะเป็นการผ่อนคลายอย่างลึกค่ะทุกคนผ่อนคลายอย่างลึกนะคะแล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะซึ่งตรงนี้มันจะมีเคล็ดลับหรือมันจะมีเทคนิคมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนคอร์สเรียนสั้นๆแต่เราอะถ้าเราต้องการความรวดเร็วในการที่จะเปลี่ยนตัวเองจากจากหลังมือเป็นหน้ามือคือคือรอไม่ได้แล้วชีวิตวันนี้มันแย่มันเจ็บปวดมันไม่โอเคมันไม่ happy สักอย่างหนึ่งเรารอไม่ได้แล้วเราก็เข้าไปเรียนในคอร์สนี้เหมือนกับแบบที่มันรอไม่ได้แล้วมันรอไม่ได้แล้วมันก็พาตัวเองไปเรียนในคอร์สนี้ซึ่งต้องขอบอกว่าในเพจนี้นะคะแหม่มก็มีคอร์สเรียนนี้ให้กับทุกๆคนนะคะเป็นพลังจิตใต้สำนึกเพื่อความสำเร็จทุกคนสามารถขอเข้าไปเรียนได้มันมีค่าครูเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้เวลาเรียนเพียงแค่สองชั่วโมงกว่าๆนะคะเราสามารถปลดล็อกศักยภาพของตัวเองออกมานะคะเคยได้ยินประโยคนี้ไหมที่เขาบอกว่าปลุกยักษ์ในตัวเราปลุกยักษ์ในตัวเราซึ่งมันคล้ายๆกันค่ะเรามีเรามีบางส่วนของเรานะคะที่ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเราอยู่จะประสบความสำเร็จหรือจะประสบความล้มเหลวอยู่ที่ตัวเราภายในค่ะวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้วิธีการ control ตัวเองอะ เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่นเช่นกันนะคะอ่ะอันนี้คือวิธีที่สองนะก็คือกระตุ้นจิตใต้สำนึกโดยการผ่อนคลายค่ะผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายซึ่ง ตัวเนี้ยถ้าเราจะฝึกเองนะคะเราก็ลองนั่งเงียบๆแล้วก็หายใจลึกๆนับห้าสิบ ถอยลงมาสู่หนึ่งหรือเราอาจจะหาที่เบาๆสบายแล้วนอนค่ะนอนลงนอนลงแล้วค่อยๆนับเลขจากห้าสิบถอยลงมาสู่หนึ่งคุณจะรู้สึกถึงการผ่อนคลายเชิงลึกของตัวเอง คุณจะรู้สึกนะคะลองเอาไปทำดูเพราะอันนี้เป็นพื้นฐานใครไม่เคยทำเรื่องนี้สามารถนำไปทำได้วิธีที่สามค่ะก็คือกระตุ้นจิตใต้สำนึกโดยการห้อมล้อมธรรมชาติธรรมชาติอ่ะมัน มันเป็นตัวเราการที่ตัวเราพาตัวเราออกสู่ธรรมชาติอ่ะคุณจะได้รับพลังจะสดชื่นคุณจะแจ่มใสคุณจะผ่อนคลายโดยที่ตัวคุณไม่รู้ตัว คุณลองพาตัวเองออกไปสู่ธรรมชาติดูบางครั้งเราอยู่กับสภาวะสังคมที่มันแออัดทุกสิ่งอย่างเลยเราไม่ได้เติมเต็มตัวเองเลยการพาตัวเองสู่ธรรมชาติลองไปนั่งฟังเสียงทะเลดูก็ได้ค่ะ ฟังเสียงทะเลนะคะเงียบๆสัมผัสกับ ความสดชื่นแจ่มใสของธรรมชาติเมื่อคุณได้ไปหรือเมื่อคุณได้ทำกับตัวเองเดี๋ยวคุณจะรู้และคุณจะเข้าใจนะคะแล้วก็วิธีสุดท้ายค่ะวิธีที่สี่นะคะก็คือรวบรวมคำตอบจากจิตใจค่ะการรวบรวมคำตอบจากจิตใจนะคะเราก็เช่นเคยค่ะเราต้องใช้ความเงียบนะคะทุกคนความเงียบความสงบค่ะนั่งเงียบๆนะคะมีกระดาษดินสออยู่ข้างๆตัวค่ะแล้วก็ลองเขียนดูว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาบางคนอาจจะอยากจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะอยากแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเราอยากจะทำให้เป้าหมายหรือว่า โปรเจกต์นั้นนะสำเร็จ เราก็ลองนั่งเงียบๆกับตัวเอง แล้วนำกระดาษกับปากกานะคะแล้วเขียนค่ะ เขียนนะคะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการแก้ปัญหา ถามคำถามตัวเองไปเลยค่ะว่าปัญหานี้แก้ได้อย่างไร ปัญหานี้แก้ได้อย่างไรไหนลองเขียนมา เขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เขียนทุกข้อของวิธีการแก้ปัญหานี้มาดูซิลองเขียนมันออกมาดูว่าปัญหาเนี้ย เรามีปัญหาอะไร ต้องรู้ก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไร คุณต้องการอะไรกันแน่นะคะเมื่อคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วอย่างเช่น อยากให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จกำลังทำโปรเจกต์อยู่สักโปรเจกต์หนึ่งคุณก็เขียนมาสิว่าโปรเจกต์นี้ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จต้องทำอะไรบ้างแล้วคุณค่อยๆเขียนมา หรือถ้าวันนี้คุณกำลังติดอยู่กับปัญหาหนึ่งปัญหา คุณก็เอาปัญหานั้นมาวาง แล้วคุณลองถามคำถามกับตัวเองว่าปัญหานี้แก้ได้อย่างไร ค่อยๆเขียนค่ะ ค่อยๆเขียนนะคะเราจะได้คำตอบ